อุ๊ยเห็นนะ หนุ่มหน้าคุ้นคุ้นตามเฝ้าหวานใจนางเอกคนสวย ไม่ห่าง เธอเลิศ โบ เมลดา สวมบราสีดำประดับคริสตัลระยิบระยับเอาไว้ด้านนอกเสื้อเชิ้ตเป็นลุคสุดเท่เก๋โฉบเฉี่ยว มอ แอร์พอร์ตพร้อมบินร่วมชมแฟชั่นเมืองมิลาน มีหวานใจอย่างอเล็ก ธีรเดช ตามเฝ้าไม่ห่าง เรียกว่าก่อนขึ้นเครื่อง หนูโด ได้ออกมาเก็บภาพความเผ็ดบริเวณสนามบิน ด้วยแฟชั่นสุดแจ่มว้าว ในชุดเรียบแต่โก้เสื้อเชิ้ตสีขาวสะอาดตาผ้าซาตินจากเบอร์โดลเซแกบาลาคอลเลกชัน Spring ทับ Summer สองพันยี่สิบสาม พร้อมกับกางเกงคาโก้สีเขียวกากี ไอเทมคู่ใจอย่าง กระเป๋าซิซิลีหนังเคลือบเงาสีชมพูเด่น และกระแทกสายตาแฟนๆที่อยู่ในสนามบินด้วยการใส่บราสีดำประดับด้วยเม็ดคริสตัลระยิบระยับสวยจับใจสวมรองเท้าส้นสูงสีดำเดินสับสับสับมาดนางแบบอินเตอร์เวอร์ แต่เหมือนจะมีคนจับภาพเด็ดดวงได้ ขณะที่โบ ถ่ายภาพอยู่นั้นดันมีกล้องแฟนคลับจับไปเห็นหนุ่มหน้าคุ้นๆที่ไม่บอกก็รู้ว่าคือหวานใจอย่าง อาเล็กธีรเดชนั่นเอง คอยดูแลไม่ห่าง แหม่แหม่แหม่ก็แฟนแสนสวยเดินทางไกลอะเนอะ ต้องตามมาส่งหน่อยจะได้ไม่ห่วงหน้าห่วงหลัง